อันตรายจากการนวดที่คนส่วนใหญ่อาจไม่เคยรู้
มันนวด
วันนี้คุณฟังดีๆนะ หมอซันไม่ได้บอกว่าการนวดไม่ดี จริงๆแล้วการนวดเป็นการรักษาเบื้องต้นที่ดีมากๆ งานวิจัยบอกเลยว่าการนวดช่วยดีมาก แต่หลายๆครั้งในบางตำแหน่งมันอาจจะนวดไม่ได้ และมันอาจจะเกิดอันตราย ผมเคยเจออยู่เคสหนึ่ง คนไข้คนนั้นก็มาจากการนวด ที่มันนวดแล้วมันเจ็บจนเกินไป ทำให้คนไข้เกิดการบาดเจ็บของเส้นประสาท วันนี้คุณต้องเข้าใจว่าการนวดเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้านวดผิดวิธี มันจะทำให้เกิดอันตรายคุณมากๆ มีตรงไหนบ้าง อ่ะ ทุกคนมาดู สมมุติว่าคุณมีการปวดคอบ่าไหล่ ปวดตรงนี้ คุณปวดตรงนี้ คุณปวดตรงนี้คุณปวดตรงนี้
ป๊าป๊าอยากได้สีฟ้า
เวลาที่คุณนวดเขานวดตรงนี้ตรงได้ถูกไหมฮะ แต่จุดที่ห้ามนวดจุดที่หนึ่งผมจะเตือนทุกคนก่อนเลยคือจุดตรงนี้ โอเคปะนี่ตรงนี้ คนอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ ตรงนี้นะทุกคนนะ อ่า ชอบนวด อ่ะดูนะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ คุณลองกดดิ คุณลองกดดูนะ เอาแค่คุณกดนะไม่ต้องแรงมากเดี๋ยวเจ็บ กดปั๊บคุณจะรู้สึกว่ามีการร้าว ตรงนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า brachial plexus จะมีเส้นประสาทที่มันวิ่งมาตรงนี้เยอะมากเลยครับทุกคน นี่ แล้วถ้าคุณกดเข้าไปตรงนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นอะไรกับคุณครับ เส้นประสาทเกิดการบาดเจ็บครับ คุณจะมีอาการอ่อนแรงที่บริเวณของแขน ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ผมยังไม่ฝังเข็มเลย เอาจริงๆ เวลาคนไข้เจ็บผมยังไม่ฝังตรงนี้เลย เพราะมันอันตรายมาก ผมจะขอคนไข้ว่าผมขอฝังมือได้ไหม ฝังเท้าได้ไหม เพราะตรงนี้มันอันตรายมาก คุณเก็ตไหม เพราะตรงนี้อย่าให้ใครมากดเชียวนะ เคลียร์เนาะ เคลียร์เนาะ จุดที่สองที่อันตรายอีกจุดหนึ่งคือจุดบริเวณของรักแร้ ตรงนี้ก็จะมีเส้นประสาทที่เมื่อกี้มันวิ่งตรงนี้แล้วมันโผล่มาตรงนี้ โอเคปะพอมันโผล่มาตรงนี้ ลองเอามือเข้าไปกด บางคนจะมันจะชอบกด เพราะมันตึงช่วงสะบักถูกไหม ก็จะกด แล้วถ้ามันร้าว แสดงว่าคุณกำลังโดน axillary nerve ก็คือ nerve เส้นประสาทเส้นหนึ่งที่มันวิ่งมาเลี้ยงแขน อันนี้ก็อันตรายมากๆ จุดที่สามเป็นจุดที่ผมเน้นมาก เน้นแล้วนี่บอกคนไข้ทุกคนว่าผมจะไม่ทำ ต่อให้คุณปวดแค่ไหนผมจะไม่ทำ คือจุดที่อยู่บริเวณของด้านหน้า นี่ฮะ คอด้านหน้าเรามีเส้นเลือดครับทุกคนครับ
ใช่
ด้านหลังมีเส้นเลือดสองเส้น ด้านหน้ามีเส้นเลือดสองเส้นที่เป็นเส้นใหญ่ ถ้าไปดูเป็นเส้นเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า carotid artery เส้นเลือดเส้นนี้วิ่งขึ้นไปเลี้ยงสมองเป็นเส้นหลัก เข้าไปที่แกนสมอง คุณลองคิดดูในคนที่อายุเยอะ เจ็ดสิบ ปี หกสิบ ปี มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานเป็นความดัน ลองคิดภาพตามหมอซันนะ มันอาจจะมีอะไรครับ ลิ่มเลือด ถูกไหม อาจจะมีเส้นไขมันเกาะอยู่ตรงตามเส้นเลือด ถูกไหม อาจจะมีเส้นไขมันเกาะอยู่ตรงตามเส้นเลือดเส้นเลือดนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือไปทั่วๆถูๆตึงคึง แล้วถ้าสุดมันเกิดหลุดขึ้นไปแล้วมันไปที่หัว อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณครับ คุณจะเกิดภาวะเรื่องของอัมพฤกษ์อัมพาตตามมา เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่หมอซันจะเตือนมากๆ หลายๆคนที่ชอบนวด อันตรายมากๆ ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันด้วยนะครับว่าเตือนให้ระมัดระวัง จะนวดไม่ได้ว่าว่าการนวดไม่ดีครับ ถ้าคุณเจอหมอนวดที่เขานวดเก่งคุณรู้สึกผ่อนคลายอันนี้แน่นอน แต่หลายๆครั้งถ้าคุณนวดแล้วคุณเจ็บนะครับหมอซันไม่เห็นด้วย และอย่างที่คุณตำแหน่งที่เมื่อกี้หมอซันบอกเป็นจุดอันตราย เป็นจุดที่ขนาดหมอซันฝังเข็ม หมอยังไม่ฝังเลย โอเคไหม